So do you remember with your white dress on? It was the end of December. Oh. But count the days till dawn.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภวรรณพิมพ์โคตรค่ะ
ดิฉันนางสาวสุธีลายูโซค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม ชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราสองคนก็อยู่ที่ศูนย์อนามัยที่ ห้า นครราชสีมา ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพามารู้จักกับนมแม่ ประโยชน์ของนมแม่ดียังไง รวมถึงสารอาหารต่างๆในนมแม่ว่ามีประโยชน์ต่อลูกน้อยยังไงบ้าง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้คุณแม่หันมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าผู้คนนิยมใช้ชีวิตอยู่กับความเร่งรีบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การใช้ชีวิต และการทำงาน ซึ่งส่งผลให้คุณแม่นิยมเลี้ยงลูกด้วยนมผง และที่สำคัญนะคะ ทุกคนจะรู้ไหมคะว่าในนมผงนั้นมีสารอาหารไม่เทียบเท่ากับนมแม่หรอกค่ะ และอีกอย่างยังทำให้ลูกน้อยขาดภูมิคุ้มกันโรคอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์อนามัยที่ ห้า นครราชสีมากันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กับพี่กัญญาเมินกระโทก ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพระดับปฏิบัติการ ซึ่งพี่กัญญานะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สวัสดีค่ะพี่กัญญา
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่กัญญาคะจำเป็นไหมคะว่าเด็กแรกเกิดจะต้องดื่มนมแม่เลย
จำเป็นมากค่ะ เพราะการดูดเร็วของลูกนะคะ จะช่วยทำให้น้ำนมคุณแม่มาเร็วนะคะ และมากเพียงพอต่อความต้องการของลูกนะคะ และยังช่วยส่งเสริมสายสัมพันธ์แม่ลูกนะคะ ซึ่งเด็กนะคะจะมีการตื่นตัวมากที่สุดในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังคลอดนะคะ และยังทำให้ลูกเนี่ยได้รับวัคซีนทันทีด้วยค่ะ
ค่ะ พี่กัญญาคะ แล้วในน้ำนมแม่นี่มีสารอาหารอะไรบ้าง และจำเป็นต่อลูกน้อยยังไงคะ
ค่ะ มีมากมายค่ะ มากกว่า สองร้อย ชนิดนะคะ อย่างเช่น ทอรีนนะคะ ช่วยในการมองเห็นนะคะ มี ดี เอช เอ อาร์ เอ็น เอ นะคะ และยังมีโกรทฮอร์โมนและภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ซึ่งในน้ำนมอื่นเนี่ยไม่มีค่ะ
ค่ะพี่กัญญาคะและอย่างเช่นปัจจุบันนี้คุณแม่นิยมเลี้ยงลูกด้วยนมผง และเราจะมีวิธีการอย่างไรคะที่จะให้คุณแม่หันมาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่คะ
ก็ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากของโลกนะคะ ก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะคะ การที่ลูกนะคะได้รับนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อยหกเดือนนะคะ และเลี้ยงควบคู่กับอาหารตามวัย จนกระทั่งสองขวบหรือมากกว่านั้นนะคะ ก็จะทำให้ลูกเนี่ยแข็งแรงนะคะ สามารถสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่กัญญามันกระโทกเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้คำตอบกับเราในเรื่องการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ นมแม่มีประโยชน์อย่างไรคะ
สำหรับนมแม่นะครับ ตามที่ผมได้ศึกษามาก็คิดว่ามี หนึ่งคือเตรียมง่ายครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ กับเพิ่มความรักให้แม่สู่ลูกครับ จะได้ดูดนมจากอกแม่เต็มๆนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
นมแม่มีประโยชน์อย่างไรคะ
ก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเด็กทารกนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับการกินนมแม่นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อย่างนี้แหละค่ะ
นมแม่นะคะมีประโยชน์คือเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกระหว่างลูกแม่ให้นมลูกแล้วก็ทำให้ลูกมีภูมิต้านทานไม่เกิดโรคง่ายค่ะ
ค่ะ เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า นมแม่มีประโยชน์อย่างไร ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญและช่วยกันส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณศูนย์อนามัยที่ ห้า นครราชสีมา และอาจารย์สุมาลี เบือนสันเทียะ ที่ปรึกษารายวิชาระบบสารสนเทศสาธารณสุข
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ